ได้มาหนึ่ง ทุลักทุเล มาเร็ว มาเร็ว พอพุ่นนานพอพุ่นนานพอครับ กัดมาเลยเออกัดมาเลย อ่าปีกราดตัวนี้ ได้มาหนึ่งแต้มครับ โอ้ตีย้ำๆนะ กว่าจะโดนครับ โอ้ย้ำอยู่หลายไม้ เป็นปลาช่อนปลั๊ก กล้องมองเห็นหรือเปล่า อ่า อ้าวเฮ้ยไอตัวนี้ตามมันหายไปไหนวะ อ้าวเฮีย โห ตัวตาแม่งหาย ปลาตาบอด ครับ ครับ ครับผม เอาได้แล้ว ได้ดินี่ เอา ไอ้เลยดิ โอ้ยตัวกันได้เนาะ เอ๊ะอะไรกันนะ นี่ พอผมได้ไปตัวแล้วครับ นี่พอผมตักได้ตัวแล้วอามันโดทวิน ครับอายุเลยครับ ตัวนี้ใหญ่ครับ แค่เกโลครับ เลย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 มันกลับมาไหม ตัวนี้ไม่เห็นช็อตกัดแต่เดี๋ยวคือผม ผมตอดใจนะครับผมกะว่าไอ้ตีนึงอะ ไม้เลี้ยวนึงอะเลือกแล้ว นี่ แอร์เกียร์บัก โอ้ย ขอยัดปดเป็ดก่อนครับ มันก็จะวอลร็อกร็อกกิดนะ นี่ครับ ตัวนี้ มีไส้ครับตัวนี้ ดูกินอะไรเข้าไป เอ้ยไอ้ยาอีรุดหลังกับพิษเดียว ทำท้ายรุดแล้วนี่ แอร์เกียร์บัก ลงน้ำแล้วมีปีก อาปากก่อน ไม่รุดกันแล้ว ตัวหลักตัวเล็กกับ นี่ ขอหยัดกับ น่า ตัวนี้มีไส้ครับ ก็ ไม่น่าจะถึงโลนะ แต่ก็ช่วยอยู่ เนี่ยครับ ช่วยอยู่แต่ช่วยอยู่ ฮ่ายเซ็งเลยครับ ใต้เป็นครึ่งชั่วโมงอะครับ คือไม่นึกว่ามันนี่กินนะนะ ก็เลยแบบปิดกองนึงก็ลองเปลี่ยนเหยื่อเลย สรุปแล้ว ได้ตัวครับ งามๆเลยตัวนี้ ก็ยัดแก๊บกับ ก็ คงจะไม่ ไม่กินแล้วครับเอาไปค่ายนะ พอได้รุดขาเหยื่อก็ได้ดีๆไปมั่งครับปะกอนก็ พอได้เหยื่อพร้อมตักตัวนะ โอเค ไปเร็วไปเร็ว ติดเว้ย ติดกับท่านผู้ชม มันกราบเลยช่วยไหมเนี่ยอยู่อยู่
ลึกลึกเออลึกวะ
ลึกอะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปขึ้นหนังนู้นมาได้ ไปปลาขึ้นหนังนู้น รอมันดิน เอาปอปอรังไว้ดิ นี่ลงลงไว้เลย ขาดเลย อุ้ยลึกเวอ ลึก เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เดี๋ยวนี่ไง ลึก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  ระวังนะ พอระวังนะ อุ้ย
เยอะนะ อีก
โอ้ย ติดไหม
ติดเอาเอาเอา ดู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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาดิ
ไอ้ยะ อ๋อนี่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  อยู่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 
ขึ้นเลยขึ้นเลย ขึ้นเลย
ไอ้ ตัวรักตัวเล่ครับ <laughs> จนวันนี้ตัวรักตัวเล่
อันนี้ไม่อยู่ ใช่ครับ
ตัวรักตัวเล่
อ่า
เปียกมันชาติพอ
กินเดี๋ยวตอนนี้เลย คาดมาแล้ว
เออ
คาดเลยปะ
เยอะไหมนะอยู่ที่ปากมันนะบ่
ไม่อยู่
อ๋อน่ะเยอะลุดมา
เนี่ย
นี่
อาทิ
กบยาง Devil ครับมีมีติดตัดมีติดตัด โอ้โหได้แล้วครับ งัดมาเลยงัดมาเลย งัดมาเลย งัดมาเลยเออ มาเร็ว มาเร็ว พอพ้นนานพอพ้นนานพอครับ งัดมาเลยเอองัดมาเลย
ที่ที่
อ้าว งัดมาเลยกัดอยู่ได้ตีกัน
อืมลมกลิ้งเนี่ยผม
กัดเหยื่อจนยางอยู่ดี
ตื้อหลายที่เลยพอตื้อตัวนั้น
ฝีมือครับ เก๋าเก๋า ฝีมือพอผมเองครับ
อืม
นั่น ได้
เออเป็นตัวนี้ไม่ใช่บล็อก
บัดลุด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกี่ยวเรื่องเกี่ยวเรื่อง
เอาเอาไปจ้ะ <laughs> พี่ครับ
นี่ครับ มิ้นจักกัดกับผัวผัวผมแก แกตกอยู่คนเดียวนะแต่เดี๋ยว ไปเออ ไป มิ้นไม่น่าเล่นจักกัดผัวผมแกยืนตก งานเยอะอะไรเดี๋ยว ก่อนยังเยอะดี